สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับพีทเพชรยนต์นะครับวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตรถนะครับขับ4นะครับรถที่ขับเคลื่อน4ล้อนี่แหละนะครับเป็นพวก 4 wheel เป็นพวก Sigma 4นะครับในสต็อกของเพชรยนต์นะครับอัปเดตวันนี้นะครับมีรถอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับวันก่อนเนี่ยจะเห็นว่าเรารีวิวรถเนี่ยนะครับ มาเติมสต็อกนะครับมาเทเลอร์เลยนะครับมาเทเลอร์1เต็มๆเป็นรถ PPV นะวันนี้ก็มาอัปเดตกันชัดๆนะครับชัดๆเลยว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับนะเป็นโมเดลที่ ลูกค้าต้องการหรือเปล่านะครับอ่ะคันแรกนะครับนะตัวนี้ fortuner นะครับ fortuner นะเป็นตัว 2.8 TRD นะครับ 2.8 TRD Sigma 4 นี่นะครับนะ ล้อใหม่นะครับยางใหม่แต่งคือ ใส่ยางขอบใหญ่ขึ้นนะครับยางแต่งนะใส่แต่งซิ่งหน่อยตัวนี้นะครับลงท่อให้เรียบร้อย นะ ตัวนี้ก็ ราคาย่อมเยานะครับราคาย่อมเยาแน่นอนนะสำหรับเพชรยนต์นะครับเอาเข้ามาก็ ยังไม่ได้ล้างหรอกนะครับนะยังไม่ได้ปรับสภาพนะใครที่อยากจะดูแบบดิบๆนะดูก่อนปรับสภาพเนี่ยนะครับต้องไวนะครับเข้ามาดูได้เลยนะหรือว่าโทรสอบถามกันได้นะครับติดต่อเข้ามานะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะเพื่อที่ไม่พลาดนะครับในการอัปเดตรถเข้าใหม่ๆของเพชรยนต์นะเพราะว่ารถใหม่ๆสวยๆเข้ามาเนี่ยนะครับ เพชรยนต์เนี่ยขายดีนะอาจจะไม่ทันนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับ FC นะคันที่2นะ ตัวนี้ยังเป็นขับ2อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ขับ2นะเดี๋ยวผมจะอัปเดตเฉพาะขับ4นะครับเอาง่ายๆเลยแต่ถ้าใครอยากได้ขับ2ก็มีเข้ามาให้เห็นนะครับก็มาทักทายเข้าไป นะตัวนี้นะครับหน้าแชมป์ นะครับหน้าแชมป์ยังมีนะครับเป็นตัวขับ4นะสายลุยจริงๆเนี่ยนะครับตัวนี้มันเป็น full time นะครับไม่ใช่แบบว่า part time เหมือนพวก Sigma 4 ตัวใหม่นะครับถ้าใครอยากลุยแบบหนักๆนะครับทรหดจริงๆเนี่ยก็ต้องเล่นประมาณนี้นะครับและที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงไอ้พวกนี้ก็อยู่ประมาณ6 ถึง 7 กว่าๆนะครับราคาท้องตลาดวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ที่ไม่เกิน 7 8 7 9 นะก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับของเราก็มีนะครับหน้าแชมป์มีมาแล้ว1คันนะตัวนี้ให้ดู อีกคันนึงนะครับ ใครที่ชอบแบบว่าความหรูหราหน่อยนะครับออปชั่นครบๆหน่อย นะครับก็มาดูมิตซูบิชินะครับตัวนี้ปาเจโร่ปี 15.16 นะครับราคาก็ต่ำกว่า 900,000 แน่นอนนะตัวนี้น่าจะประมาณ8หน่อยๆนะครับประมาณ 8 7 8 9 ก็ถือว่าสภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะครับราคาไม่ถึงล้านนะก็มาดูมาชมกันนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับใครที่ชอบปาเจโร่นะครับเพราะปาเจโร่นี่เขามีกลุ่มมีคลับนะครับคนเล่นก็เยอะนะครับราคาก็ซื้อหาก็อยู่ประมาณนี้นะครับกลางๆอยู่ประมาณนี้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้หายากมาอีกคันหนึ่ง นะ ใครที่ชอบแบบว่าท็อปสุดหรือว่าท็อปในท็อปนี่ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ 2.8 ขับ 4 นะครับเป็น Sigma 4 Black Top ด้วยได้หลังคาดำ คือท็อปในท็อปแล้วล่ะนะครับไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า ถัดจากนี้ไปเขาก็เป็น Legender แล้วก็เป็น GR Sport นะเป็น Gazoo Racing ไปแล้วนะครับถ้าหากอยากจะได้ราคาที่มันต่ำกว่า1.5 ล้านลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ออปชั่นท็อปๆเหมือนเขาหรือว่าโฉมนี้ก็ต้องมาดูประมาณนี้นะครับนะตัวนี้รถปีใหม่ๆไม่น้อยๆด้วยนะครับที่เข้ามานะครับโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้หรืออยากเข้ามาดูมาทดลองขับมาดูก่อนที่จะปรับสภาพนี่ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ข้างด้านล่างนี้ของเพชรยนต์นะครับมาอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ก็สุดของที่สุดแล้วล่ะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Ford Everest นะครับตัวนี้เป็น 2.0 Bi Turbo นะครับปี 18 ใหม่ก็น้อยๆเหมือนกันนะครับด้วยออปชันของเขาเนี่ยถือว่าครบสุดๆเลยนะครับนะมาตรฐานความปลอดภัยก็สูงสุดแล้วนะครับเป็นรถสมรรถนะสูงนะราคานะอยู่เพราะผมจำไม่ผิดนะครับอยู่ 1,130,000 นะราคานี้สวนกับออปชันเขาจริงๆนะครับเพราะตัวนี้ได้หลังคาซันรูฟนะครับภายในนี่อยากให้เห็นเหลือเกินนะครับภายในหรูหรามากตัวนี้นะครับแล้วก็ออปชันเขาค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ ออปชันนี่ครบครันมากๆเลยสไตล์ของรถออกอเมริกันออกยุโรปนะครับนะ ดุดันนะครับแล้วก็ครบครันราคาประหยัดนะครับตัวนี้นะ 2.0 Bi Turbo นะครับก็หมดแล้วนะครับตัวนี้ก็ยังเป็น mu-x นะครับขับ 2 ธรรมดานะครับเดี๋ยวไปอีกนะมีอีกนะครับอีกอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวผมเตรียมไว้ให้ดูแล้วก็แบบแต่งแบบพิเศษเลยก็มีแบบแต่งแบบ เต็มระบบเลยก็มีนะครับสายลุยสายทิปก็มีนะครับเดี๋ยวเอาไว้ท้ายๆนะครับก็ดูให้จบคลิปนะครับนะเดี๋ยวตามผมมานะ กระบะก็มีนะครับอันนี้ให้ดู PPV แล้วนะครับเดี๋ยวดูกระบะอีก เล็กน้อยนะครับกระบะก็มี นะปีใหม่ๆก็มีนะครับ อย่าง Isuzu นะ Isuzu นี่ก็มี V Cross นะครับ V Cross เนี่ยปี 18 ด้วยนะครับปี 18 ราคาก็อยู่แค่ 700,000 ประมาณ 759 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเอาเป็นคันนี้นะครับอันนี้สวยๆเลย มาดูกันเลยนะครับตัวนี้ V Cross นะครับเครื่อง 3.0 นะครับเป็น 4x4 นะตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับมีแครี่บอยให้ด้วยนะครับนี้ออกทริปนะออกทริปได้นะครับ นะใส่สัมภาระใส่สิ่งของนะครับจะขึ้นเขา หรือไปเที่ยวป่าอันนี้ก็เหมาะนะครับเราสามารถที่จะนอนหรือว่าแคมปิ้งได้เลยนะครับที่ด้านหลังเพราะเป็นแครี่บอยนะครับแต่ก็สไตล์รถอีซูนะครับอันนี้ก็เป็น V-Cross นะครับปี 18 ด้วยนะครับตัวนี้นะ ยังมีอีกนะเดี๋ยวพาไปดูอีกนะครับเดี๋ยวอัปเดตกันให้เต็มที่ไปเลยกับขับ4นะวันนี้เอาแบบจุใจกันไปเลยนะครับเอาแบบจุใจกันไปเลยไม่ว่าจะชอบแบบกระบะหรือว่าจะชอบแบบ ลุยชอบแบบ PPV นะไปกันนะครับไปดูกันอยู่ด้านหน้าอีกอึดใจเดียวนะครับอยู่กันก่อนนะครับ นะเดี๋ยวตามผมมานะน่าจะอยู่ประมาณ3คันนะอยู่ข้างหลัง นะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับเพราะว่านี่แหละนะครับบรรยากาศวันนี้ก็นะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ฝนตกแดดออกดูรถได้นะครับที่นี่นะอ่ะ ตัวนี้ ก็ใช่นะแต่ตัวนี้ขายไปแล้ว นะครับรอส่งมอบแล้วนะครับตัวนี้เป็น TRD นะครับเป็น TRD แท้นะครับ TRD แท้เลยตัวนี้ก็ประมาณถ้าพูดตามหลักจริงๆราคาที่เขาเปิดกันนะครับแต่ต่างจังหวัดเปิดอยู่เกือบ 800,000 นะครับแต่เราเปิดเพียงแค่ 75 76 นะตัวนี้นะครับใครชอบหรืออยากออเดอร์ไว้นะครับนะโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาสอบถามกันนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้ที่ผมให้ไป นะครับอย่าลืมนะครับนะ กดติดตามไว้เลยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับในการอัปเดตรถเข้าใหม่ๆ นะอย่างตัวนั้นก็ยังไม่ได้ลงโฆษณาลงสื่อเลยนะครับนะมีเข้ามาปุ๊บนะครับเซลล์ขายได้เลย นะสวยๆนะครับ มาดูด้านหน้าอีกทีนึงนะครับนี่เห็นไหม นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับนะเมื่อวานนี้เองนะครับสดๆเลยตัวนี้นะครับ นะเครื่อง 3,000 ขับ 4 สีดำนะตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ 6 หน่อยๆนะครับประมาณ 6 6 6 6 8 6 6 9 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวสอบถามกันเข้ามาอีกทีหนึ่ง นะดูง่ายๆนะครับถ้าเป็นตัวท็อปแล้วก็ขับ 4 มันจะมี pop-up อยู่ตรงนี้นะครับนะดูกันง่ายๆนะครับ นี่เครื่อง3อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งขับมาจอดเลยนะครับค่ำๆเมื่อวานนี้เองนะครับให้ดูกันเลยก่อนที่เราจะไปปรับสภาพนะครับให้ดู นะครับความสดความใหม่กันนะแต่ถ้าผมปรับสภาพแล้วนะสวยกว่านี้เยอะนะ มีแหลกหลังคาด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้ถอดออกนะเดี๋ยวทำให้สวยงามนะครับเดี๋ยวล้างเดี๋ยวคลีนให้สวยงามแล้วก็ติดตั้งให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับราคาที่เราตั้งคุณได้พร้อมเสร็จไปเลยนะครับพร้อมเซ็ตพวกนี้ไป นะครับ นะ นี่เข้ามาใหม่นะครับนะเข้ามาใหม่ใครสนใจนะครับตัวนี้ไม่ถึง 700,000 ด้วยนะครับได้ขับสี มา อันนี้เลขไมล์ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าไมล์เท่าไหร่ประมาณ 190,000 ได้ไหม นะครับเดี๋ยวให้ดู ประมาณ 190,000 จริงด้วยนะครับ นะครับเมื่อกี้ นะเมื่อกี้ก็ ลองขับมาใกล้ๆนั่นแหละนะครับนะ feeling ต่างๆพวงมาลัยนิ่งมากนะครับนะช่วงล่างดีนะครับนะรถก็ตามสภาพประมาณนี้ยังไม่ได้แต่งลุยอะไรมากมายนะครับเป็นรถใช้งานปกตินะครับแต่ว่าถ้าในเรื่องของขับ4คุณได้เปรียบนะครับได้เปรียบนะไปได้ทุกสภาวะของถนนนะเพราะว่าบ้านเราตอนนี้ถนนเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับนะมาอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้ใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้ผมเนี่ยเป็นคน test มาเองเลยขับมาเองเลยนะครับปี 19 ด้วยตัวนี้เป็น v cross นะครับเป็น v cross เครื่อง 3,000 นะเป็น v cross เครื่อง 3,000 นะครับใหม่สุดๆเลยตัวนี้นะครับ นะไม่ก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไมล์ก็อยู่ประมาณ 60,000 นี่ผมจำไม่ผิดนะครับใครที่ชอบแบบ นะมี diff lock นะคือตัว V-Cross เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับตัวปี 18 นี่ยังไม่มี diff lock นะครับแต่ตัวนี้มันมี diff lock แล้วนะครับแต่งพวกนี้นะครับเป็นแบบว่า V-Cross Max เลยนะครับตาม step เขาเลยเนี่ยเข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาใหม่ๆแบบนี้ให้ดูแบบนี้ไปก่อนนะครับให้ดูแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวล้างเดี๋ยว clean ทำความสะอาดเนี่ย นะได้เห็นแบบสวยๆแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ก็ผมก็มองว่าสวยแล้วนะครับเกิน 90% แล้วสำหรับรถเข้าใหม่นะครับอันนี้ให้ดูกันก่อนเลยนะครับขับมาปุ๊บจอดปั๊บให้รีวิวกันให้เห็นจะๆนะครับ นะมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะตัวนี้ นะครับผมจำไม่ผิดแต่หลักอยู่หมื่นนั่นแหละน่าจะประมาณ 70,000 นะครับ เนี่ย นะครับ คือออปชันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับเดี๋ยวให้ไล่ดูนะครับ นี่ ไมล์เท่าไหร่นะครับ ไมล์อยู่ 87,000 นะครับ ไมล์ 87,000 ปี 19 นะครับตัวนี้เป็นออโต้ด้วยนะครับนะเป็นตัวออโต้ด้วยนะครับนะ V-Cross Max ราคาเปิดอยู่ประมาณ 890,000 หรือเปล่า889 นี่ประมาณนี้แหละครับนะ confirm กันทีหนึ่งเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับผมบอกราคาไปอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่นะครับแต่ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับนะอยู่ประมาณนี้นะราคาที่เราตั้งไว้เนี่ยนะครับเกาะอยู่ในกลุ่มจะถือว่าต่ำด้วยซ้ำนะครับต่ำซ้ำกับราคาของรถนะครับกับสภาพของรถที่ให้มานะ ใครที่ชอบแบบสายทริปจริงๆนะครับตัวนี้เป็นสายออกแคมปิ้งจริงๆมาท้ายสุดแล้วนะครับตัวนี้นะตัวนี้ก็บอสเนี่ยเป็นคนแต่งมาเองเลยนะครับทุกอย่างเนี่ยดูเองกับมือเลยนะครับตัวนี้นะรุ่นนี้ก็มองเนี่ยนะครับ fortuner นะครับ 2.8 นะตัวนี้เป็น 2.8 Sigma 4 ปี 18 นะครับนะชุดแต่งรอบคันเลยนะครับราคาเปิดกันไปพร้อมเซตเลยนะครับไม่มีแกะอะไรออกนะครับไม่มีแกะอะไรออกทั้งสิ้นนะทุกอย่างนี่พร้อมสับพร้อมเสร็จไปเลยนะครับคุณจบอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะครับอันนี้ราคาจัดไฟแนนซ์นะอันนี้ราคาจัดไฟแนนซ์นะครับนะถ้าซื้อสดก็มาพูดกันในเรื่องของ VAT นิดหน่อยนะครับเพราะว่าของเราเป็นรูปแบบบริษัทของแต่งนี่จัดมาเต็มๆนะครับภายนอกให้ดูกันก่อนนะครับภายนอกให้ดูก่อนอันนี้เสาวอนะครับมีวอติดตั้งให้เรียบร้อยนะเพราะว่าตัวนี้คือสายออกแคมปิ้งนะครับลุยป่ากันจริงๆนะครับเขาจะไม่ได้ใส่สูงอะไรมากนักนะครับก็ยังอยู่เป็นจัดอยู่ในโซนของสายหมอบอยู่เพราะว่า นะถึงจะเป็นออฟโรดแต่ก็ยังเป็น on-road ได้นะครับเพราะว่าถ้าสูงมากนักมันก็จะออฟโรดตลอดนะครับอันนี้ก็คือ on-road ได้ก็คือจัดอยู่ในทรงสายหมอบอยู่นะครับแต่ของตกของแต่งเนี่ยช่วงลงช่วงล่างกันชนเนี่ยจัดให้เต็มระบบเลยนะครับคุณไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับอันนี้คุณไปลุยได้เลยนะครับคุณเข้าคลับเข้าแก๊งได้เลยนะครับ นะลุยน้ำก็ได้นะครับนะลุยน้ำได้ก็ประมาณ 80-90 เซนสบายนะครับเกือบนะ สบายๆเลยนะครับจริงๆมันลุยได้เป็นเมตรนั่นแหละนะครับเพราะมี snorkel ขึ้นมาตัวเนี้ยนะครับชุดแต่งเป็นของไอรอนแมนนะครับนะชุดแต่งจะเห็นได้เป็นของไอรอนแมนหมดเลยนะรวมไปถึง ตัวเนี้ยนะครับเป็นพวกเต็นท์ผ้าใบนะครับเป็นเต็นท์ผ้าใบเป็นเต็นท์อ่อนนะครับหลังคานี่ก็กางเต็นท์สามารถนอนได้เลยนะครับ camping ได้เลย นะครับตัวนี้ก็เป็น ตัวที่เรานะครับร้านเราเอาไปแต่งนะครับคือบอสเอาไปแต่งเลยนะครับแต่ก็ยังขายอยู่ใครสนใจที่แบบว่าไม่อยากไปแต่งเองนะครับกลัวบานปลายบ้างแหละกลัวงบกลัวไม่ได้ของดีบ้างแหละนะครับกลัวแต่งแล้วมันไม่ work อ่ะนะครับมาดูแบบนี้เลยคุณสบายใจนะครับคุณจบได้เลยนะครับ1 ล้านนะ1,490,000นะครับนะไม่บานปลายคุณแน่นอนนะครับบางคนซื้อรถก็เอาไปแต่งเองเนี่ยยัง ไม่รู้ทิศทางในการแต่งอาจจะไม่จบนะครับเพราะว่าพวกของช่วงลงช่วงล่างพวก camping ของมันต้องใช้ได้จริงนะครับนะตัวนี้ไมล์เท่าไหร่นะตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันก่อนให้ดูภายในกันก่อนนะของครบไหม นะครับคือคุณได้ทุกอย่างเนี่ยนะครับคุณจบราคานี้คุณได้ทุกอย่างนะครับ นะ อันนี้ไมล์70,000นะครับ นะไมล์70,000นะครับไมล์70,000 1,490,000นี่ถือว่าคุ้มสุดแล้วนะครับคุณได้ตัวท็อปแบบนี้นะชุดตรงชุดแต่งคือครบหมด นะครับมาเนี่ยตัวนี้ก็ทำให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมกล้องนะตัวนี้นะครับตัดแสงออโต้ด้วยมีกล้องบันทึกด้วย นะครับวิทยุติดให้เรียบร้อยแม่ขายด้วยนะครับนะ นะ อันนี้ก็ มาอัปเดตกันนะครับมาอัปเดตในเรื่องของ ขับ4นะครับไม่ว่าคุณจะ on-road นะคุณจะออฟโรดคุณไปได้หมดเลยนะครับคือมีให้เลือกนะครับมีงบเท่าไหร่ว่ามานะครับมีงบเท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวเรามาดูรถที่เรานี่แหละนะครับมีถ้าพูดตามหลักก็มีตั้งแต่600,000 กว่าเนาะมีตั้งแต่600,000 กว่าเลย600,000 กลางๆเนี่ยมาจนถึงสูงสุดก็จะเป็น 1,490,000 คันนี้แหละนะครับนะแต่คุ้มนะครับคุ้มนะครับคุ้มมากนะสำหรับ FC ที่ชอบในเรื่องของขับ 4 ที่เป็นสายลุยสายทริปนะช่วงนี้ยิ่งแบบว่าเป็น high season แล้วนะครับช่วง จะถึงปีใหม่แล้วนะครับต้องหารถสักคันแล้วนะครับวันหยุดอะไรจะได้ไปทัวร์ไปเที่ยวนะครับเพราะว่า ตอนนี้ประเทศกำลังจะเปิดนะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็มีการฟื้นฟูนะครับมีการฟื้นฟูความสวยความงามรอคุณอยู่นะครับดังนั้นคุณต้องมีรถนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือดีๆที่จะออกทริปแล้วนะครับวันนี้นะครับผมขออัปเดตไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากใครสนใจรถขับ4นะครับตอนนี้ทางร้านเราก็มีอย่างที่ผมอัปเดตให้นี้แล้วนะครับลองมาติดต่อสอบถามกันได้หรือว่าลองเข้ามา สอบถามราคากันนะครับหรือมาดูรถจริงมาทดลองขับได้นะครับวันนี้ผมขอลาไปเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ